ไอตัวเล็กใช่ไหมเสียงแหลมเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอาแกไปปล่อย อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวก็มีคนใจบุญรับแกไปเลี้ยงเอง
กี้ไม่เป็นไรนะโอ้โหน่าสงสารจังเลย
โอ๊ยหมาตัวไหนเห่าวะคนจะหลับจะนอน ไอตัวเล็กใช่ไหมเสียงแหลมเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอาแกไปปล่อย นี่ไงตัวเล็กมาแอบตรงนี้ใช่ไหมฉันจะเอาแกไปปล่อย เห่าดินนักไม่ต้องอยู่กับฉันหรอก
พี่ใหม่จะเอาเจ้ากี้ไปไหนเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยมานี่ อะไรร้อนก็ร้อน นี่แกไม่ต้องมาทำท่าดีใจเลยนะฉันไม่ได้พาแกเดินเล่นฉันพาแกมาปล่อย ตามฉันมา
เฮ้ยพี่ใหม่กำลังจะพาป๊อกกี้ไปปล่อยนี่นาไปบอกคุณแม่ดีกว่า
โอ๊ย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  ตัวนิดเดียวแรงก็เยอะ อะไร อยู่เฉยๆสิ อยู่ตรงนี้นะแต่ก็มีคนใจบุญรับแกไปเลี้ยงเอง ส่วนฉันเนี่ยเลี้ยงแกสองตัวไม่ได้หรอกนะเพราะแกสองตัวเนี่ยต้องอยู่แยกกันเห่าเสียงมันบ้าน่ารำคาญ อยู่นี่นะ
ตรงนู้นค่ะตรงนู้น นี่เลย
เฮ้ยมิกกี้จริงด้วยลูกไปรีบไป
ตรงนี้ค่ะคุณแม่ ป๊อกกี้
กี้ กี้ไม่เป็นไรกี้ ไม่เป็นไรนะโอ้โหน่าสงสารจังเลยน้ำลายไหลเลยน้องเกลรีบแกะมาสิลูกแกะได้ไหมคะ โอ้ย สงสารจังเลย เอ๊ะทำไมใหม่จังถึงเอากี้มาทิ้งแบบนี้เนี่ย
แต่คือว่าตอนที่พี่ใหม่กำลังจะเอามาปล่อยอะค่ะป๊อกกี้อะเห่าเสียงดังมากเลย
ไม่มีทางเจ้ากี้ไม่เห่าแน่นอนลูกตัวที่เห่าเนี่ยต้องเป็นเจ้าซันนี่มากกว่า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ต้องไปจัดการใหม่จังละ ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยเอาเขามาทิ้งได้ยังไง
เป็นหมาที่ดีของน้องเนาะ
ไปกลับบ้านกัน เจอแน่ไหมจัง
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ ทุกชีวิตมีความรู้สึกทั้งหมดนะคะ เมื่อเราตัดสินใจเลี้ยงเขาแล้ว เราควรเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด ไม่ควรนำเขาไปปล่อยหรือไปทิ้งนะคะ จงรักเขาเลี้ยงเขาเหมือนที่เราอยากได้เขามา คลิปนี้ทำเพื่อสอนใจคนมีสัตว์เลี้ยงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ